ครับสวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนี่นะครับ ตำแตงนะครับมื้อนี้ นี่ครับแม่ค้าครับ
จักลงอะไรก็ไม่รู้เต็มหน้าจอฉันหมดเธอน่ะ
ส้มตำนะครับส้มตำ
นะพงษ์
ร้านส้มตำยืนแซ่บยืนหนึ่งนะครับ
เพลงเสียงอีสานยังฮุกเปิดมาเปิดฟังอยู่
ยังไงครับ ขายมาโดนยังครับ
โดนราคา
อืม โดนละตี
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วเหรอ
ค่ะ
โปรโมทเหรอ
ขายนานขายนานอย่าลืมนะครับร้านแซ่บยืนหนึ่งนะครับ ตรงข้ามเซเว่นนะครับ
ซอยยี่สิบหก
ตรงข้ามเซเว่นซอยยี่สิบหกนะครับ
สองห้า
นี่ครับเราจะมาตำแตงนะครับ ตำแตงนะครับตำแตง นี่ครับ ใส่มะพริกสดเด้อครับใส่มะพริกสด นี่ครับพี่น้อง
กับพี่น้อง
ตำแตงตำแตงครับ เราก็มาเบิ่งฟังนี่นะมัน นี่ แตงตำแตงนะครับ นี่ครับพี่น้อง
พี่หวังออกมาขายของไหมพี่นาง
ออกมาเลย
วันนี้ฝนตกตอนบ่ายที่เดียว
นี่ครับนี่
เออ
ตอนเย็นไม่ตกเลย
ดีนะมันตก
ไม่มันมันมีแดดตากไอ้ไส้กรอกแกแกจึงไม่ออกมาไส้กรอกไม่แห้ง
อืม เออ
ไม่แห้งมันก็ย่างเขาไม่อร่อยแล้วเนาะ
เออ เออ
แล้วก็เห็นใจอยู่
มันย่างมันไม่หอมเนาะ
อืมมันไม่หอม หยุดแล้วเซเว่น
ซอยยี่สิบหกหน้าเซเว่นนะครับ ร้านแซ่บยืนหนึ่งนะครับนี่ตำแตงพี่น้อง ใส่ไปแล้วผงชูรสหลายๆนัวๆนะครับผงนัวนัวๆนะครับ
บอกพี่บา
อย่างนี้เป็นพิธีกรไอ้นั่นได้
นี่ครับผงนัวลงไปแล้วครับพี่น้อง
อืม
ไอ้นั่นเอ
นี่ครับ
อืม
จำเลยครับพี่น้อง เอ้ยแล้วแล้วครับตักใส่จานครับพี่น้องมานี่ซิมเมืองดูป่ะนี่
ไปเอานั่นมาไปเอาจานมา
นางมีน้ำมันอ่ะ
ฮะ
ตักแล้วครับพี่น้องตักแล้ว
มีอยู่ อยู่ทุนจานแต่ไม่มีน้ำแข็งนะ
นี่ครับ
อืมไม่เป็นไรน้ำเปล่าเนี่ย
นี่ครับตักแล้ว
ชอบกินน้ำเย็นเหรอ
อ่า สุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับ ตำแตงครับพี่น้อง
แล้วตอนแกตักใส่ปากแกแกจะไรเปล่าวะ
เอ้ยแซ่บๆครับ แล้วแล้วครับพี่น้องแล้วแล้ว
นะพงตักใส่ เวลาตอนตัวเองกินอ่ะตัวเอง
นี่ครับ